Boonboomger ขบวนการเซนไตที่ใครเห็นหน้าค่าตาแล้วก็แทบจะปิดหนีกันใช่ไหมล่ะ ใช่ครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละ ตอนเห็นภาพโปสเตอร์ ยืนกอดอกกันอยู่สามคน ผมเหลือบตาไปเห็นดีไซน์รูปล้อบนหน้ากาก แถมมีปากด้วย ใครกันล่ะที่จะชอบลง คงมีแหละแต่ไม่ใช่ผมละคนหนึ่ง ซึ่งตอนที่เห็นหน้ามันน่าจะเป็นช่วง หนึ่งถึงสอง ปีก่อน และผมบอกกับเพื่อนว่าหน้าตาแบบนี้เหรอวะ ที่จะทำมาขายของเล่น มันจะขายได้เหรอ
อุ้ย ทำไมมันดูปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
ผมไม่ดูหรอกนะเซนไตยุคหลังเนี่ย ดีไซน์ปวดกระบาลแทบทุกตัวเลย นับตั้งแต่เซนไคเจอร์ ที่พระเอกเหมือนเป็นไรเดอร์มากกว่าเซนไตเสียอีก แถมไม่ใช่ทีมสีแดงด้วย ไหนจะมีหุ่นยนต์มาเป็นขบวนการ ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่ แต่ผมก็ดูนะ สนุกดีนะตอนแรก
ผมอภัยให้ไม่ได้ มันไม่ฟังเราเลย
ส่วนดองบาร์เดอร์ ที่มีตัวละครตัวเล็กตัวยืด ที่ ซี จี ไอ โคตรจะลอย ตอนเห็นก็โคตรขัดใจมาก ผมยังไม่ได้ดูนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะสนุกตามที่เขาพูดกันแหละ
โทษด้วยค่ะ
มีวาสนาต่อกันแล้วนะ
อะไรอะเสียวจัด
อันต่อไปเป็น King Ohger ที่มีดีไซน์ที่โล่งเกินไปนะสำหรับผม ปกติเซนไตจะเน้นทีมสีหนึ่งตัดกับสีเหลืองและขาว แต่อันนี้เน้นสีดำกับสีประจำตัวเลย ชุดก็ดูดีนะ แต่มันดูไม่ค่อยมีสีเอาเสียเลย น่าเสียดาย แต่เขาบอกเนื้อเรื่องค่อนข้างดีนะ ผมก็ดูไป สี่ห้า ตอนก็คิ้นดี แต่ต้องบอกเลยว่าสีเหลืองโคตรน่ารัก
สิ่งที่เราต้องการกันล่ะ
แต่ถ้าเราถามเรื่องดีไซน์ ยุคเรวะมันดูไม่ผ่านสักเรื่องเลย อันนี้สำหรับผมนะ อาจจะมีคิราเมเจอร์ที่ดูดีหน่อย แต่ผมว่ามันก็ดูธรรมดามาก หากเทียบกับยุคเฮเซ ยุคก่อนๆ ช่วงต้นปี สองพัน แต่สีเขียวน่ารักมาก อันนี้ที่ผมกล่าวมาไม่ได้พูดถึงเนื้อเรื่องนะ บอกไว้ก่อน ผมเข้าใจแหละว่าเนื้อหามันดี และอาจจะดูสนุก แต่ผมก็ยังไม่ทันดูตอนนี้ แต่เอาเป็นว่าผมไม่ค่อยชอบดีไซน์เท่าไหร่ พูดง่ายๆคือไม่ค่อยเปิดใจนั่นแหละ แต่สักวันผมก็จะดูนะ แต่ผมขอเคลียร์เรื่องอื่นก่อน ปกติผมก็มีเหตุผลในการเลือกรับชมอยู่แล้ว เหตุผลก็คือนักแสดงคนไหนน่ารัก ผมดูแน่นอน วงเล็บต้องตรงไทป์ที่ผมชอบเลยนะ เช่น ไทม์พิง
ยูริเป็นนักสืบ
ทางพัฒนานะ นี่แล้วเรื่องใบ
คุณครับ
หน่อยเนี่ย คราวนี้ต้องจับให้ได้
นินจาไว้ กาโอไว้
ขอให้คุณไปกับพวกเราเถอะนะ
ฮะ
งั้นก็ทำตามพวกฉันนะ
เดกะเยลโล่ เดกะพิงค์
ที่เหลือไม่ต้องห่วงนะ อยากไปไหนก็ไป
และที่เด็ดที่สุดก็คือ Go On Yellow แต่ถึงผมพูดว่าดูก็ไม่ได้ดูขนาดนั้นหรอก ผมเกิดในยุคแผ่นซีดี มันหาดูลำบากนะ ตอนเด็กบ้านจนไม่มีตังค์ พอโตมาก็ติดเกม เอส เอฟ ดูแต่ซีรีส์ฝรั่งด้วยพวก Marvel ดี ซี อะไรพวกเนี้ย เลยทำให้ห่างหายจากวงการเซนไตตลอดกาล เหตุผลที่สอง คือปัจจัยหลักในอดีตที่ทำให้ผมดูซีรีส์พวกนี้ก็คือ ดีไซน์ ยกตัวอย่างเช่น Hurricaneger ขบวนการนินจา ที่ผสมผสานระหว่างยุคโมเดิร์น และที่ผมรักที่สุดก็คือดีไซน์กาโอเรนเจอร์ ขบวนการที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี และสรรพสัตว์ เทพเจ้าอะไรพวกนี้ มันเป็นอะไรที่ลงตัวอย่าบอกไม่ถูก แค่เห็นภาพรวมก็แบบผ่านกับผม เอาไปเลย สิบคะแนนเต็ม ส่วนปัจจัยอื่นๆสำหรับเจ้า Boonboomger มันคือหาดูง่ายเฉยๆ อันไหนสะดวกดูผมก็ดูอันนั้นนั่นแหละ ผนวกกับทาง การ์ตูนคลับเอามาลงใน YouTube ด้วย ซึ่งก่อนหน้าไม่กี่เดือนผมเห็นกระแสว่าหลายช่องพากันอวยว่านี่คือเซนไตที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลย
มั้ง
ผมก็ feel แบบว่ามันจะสนุกแค่ไหนกันเชียววะ ไหนลองเปิดใจดูสักตอนสิ หลังจากดูไปประมาณ แปด นาที
そうか。
ผมนี่แบบไม่ไหวละ ผมปิด YouTube
完全にハンドルを手放したわけじゃねえ。
และเข้าแอป Shopee search คำว่า Boonboomger Shirt สรุปคือหาไม่เจอ สุดท้ายก็ไปเจอจากหน้าการแนะนำ เพราะร้านค้าไม่มีการใส่คำว่า Boonboomger ในโปรโมทด้วยซ้ำ ด้วยความหน้ามืดก็หมดเงินไปกับเสื้อผ้าที่แต่งให้คล้ายกับพระเอกไทยะ ค่าเสียหายก็โดนไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท อันนี้ไม่ใช่คลิปขายของนะ เพราะแม่งไม่ใช่ของแท้ด้วยซ้ำ แค่จะสื่อว่าผมชอบพระเอกเซนไตเรื่องนี้มาก ไทยะฮันโดหรือบุลเลสเป็นตัวละครที่รวย smart มีเสน่ห์ ยิ้มสวยหน้าใส ใครดูก็ต้องหลงปะวะ ถ้าผมได้ดูเรื่องนี้สมัยเด็กผมอาจจะเป็นเกย์เลยก็ได้ แต่เผอิญผมโตมากับกาโอไว้ก็เลยตามนั้น แต่สุดท้ายแล้วผมก็ชอบตัวละครนี้ที่สุดในเรื่องนี้อยู่ดี แม้ว่าผมจะไม่รู้ข้อมูลอะไรของเขามากนัก เพราะว่าไอฉากนาทีที่ แปด วินาทีที่ สามสิบเก้า รวมโฆษณาของช่องเซนไตการ์ตูนคลับด้วย มันคือฉากที่พระเอกบอกว่าจะช่วยเอาชุดแต่งงานของย่ามิระกลับคืนมา และบอกว่านี่คือบริการพิเศษ ซึ่งฉากแปลงร่างตอนนี้ผมคิดว่าแม่งโคตรเท่เลย ยิ่งตอนควักไอ้เจ้าไลท์วอทจาก Rider จี โอ บัตรเซนไต นายชุดวอร์มกีฬาสีที่มีลายหน้าปัดบอกความเร็วรถ แม้ผมจะไม่ชอบหน้าล้อมันก็ตาม แต่โดยรวมแล้วผมคิดว่าชุดมันสวยมากเลยนะ คือมีล้อติดตามตัวไม่ได้โล่งหรือดีไซน์งงๆเหมือนที่ผ่านมา ผนวกกับดนตรีประกอบในฉากนั้นมันโคตรทรงพลังและติดหูมาก ตอนฟังครั้งแรกคือรักเลย
งั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าปล่อยมือจากพวงมาลัยโดยสมบูรณ์สินะ บุญบุมเชนจ์
มนุษย์หน้าล้อ
ด้วยเหตุผลนี้เลยทำให้ผมหน้ามืดซื้อชุดนั่นแหละ และตัดสินใจที่จะพูดว่านี่คือการเปิดตัวขบวนการเซนไตที่ดีที่สุดตลอดกาล คือผมก็ไม่ได้ดูเซนไตครบทุกเรื่องหรอก แต่สำหรับ อี พี แรกของเซนไตผมก็ดูไปหลายเรื่องอยู่นะ และคิดว่าเรื่องนี้แม่งโคตรสนุกเลย และทำถึงมากถึงมาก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  ทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อกี้มันคือแค่แปดนาทีแรกเองนะ ฉากต่อมาก็จะตัดไปที่มิระถูกพาตัวโดยหนุ่มปริศนาในชุดสูทสุดเท่ ที่ถูกเรียกว่าซาชิโร่หรือชาซิโร่อะไรสักอย่าง ระหว่างที่นั่งรถมิระกำลังคิดถึงคำพูดของไทยะ เรื่องที่ว่าเธอนั้นยังไม่เคยคุมพวงมาลัยแบบสมบูรณ์เลยสักครั้ง มันเลยกระตุกจิตให้เธอตัดสินใจที่จะสั่งให้รถบินกลับไปหาไทยะ และตั้งมั่นว่าจะสู้ไปกับพระเอก ทำให้ณบัดนี้เธอได้กลายเป็นบุญพิงค์สาวน้อยสุดร่าเริงผู้ทิ้งผู้ชายมาเป็นฮีโร่
คนที่คุมพวงมาลัยตัวเองเหมือนอย่างนาย ฉันจะเป็นคนพาตัวฉันเอง ไปยังจุดหมายที่ฉันต้องการ
ส่วนอีกคนที่ทำงานร่วมกับไทยะ คืออิชิโร่ บุนบู นิสัยของเขาค่อนข้างเป็นคนเงียบๆวางมาดไม่ชอบทำตัวร่าเริงหรือเบียวๆสักเท่าไหร่ เพราะฉากที่ต้อง act แกก็เป็นคน act ได้เบาที่สุดในกลุ่มแล้ว
บุญบูมเชน爆上げタイヤ Go go go！
ผสมกับฉากแอคชั่นที่โคตรจะเฟี้ยว เพราะมีการควงกล้องให้อารมณ์แบบ long take ระดับฮอลลีวูดที่มีลูกเล่นมากกว่าแค่ฟันไปมาและจบ โดยรวมแล้วผมประทับใจเจ้าอาวุธที่คล้ายกับคาเมนไรเดอร์ไฟ แต่เป็นว่าผมขอเรียกว่าไอ้แท่ง Ring Fit แล้วกัน คือผมชอบตอนที่พระเอกมันหมุนมากเลย มันให้อารมณ์แบบพวงมาลัยอะไรพวกเนี้ย และก็ยังเป็นปืนได้ด้วย เป็นดาบได้ด้วย สุดยอดเลย ส่วนจุดอ่อนในเรื่องนี้ผมว่ามันก็มีอยู่นะ ผมคิดว่าซีนในหุ่นยนต์มันดู ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งมันไม่ค่อยสวยด้วยแหละตัวหุ่นยนต์อะแต่เจ้า character ตัวบูนบูมหรือ บุนดาริโอชื่อมันชื่อนี้ปะวะ ผมว่ามันก็ดูน่ารักดีนะตัวเนี้ย แต่น่าเสียดายที่หุ่นหุ่นตัวหลักมันดูไม่ค่อยมีสง่าราศีเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยๆเรื่องนี้ซีนตัวละครก็แบก พวกนักแสดงอย่างเงี้ยเขาเล่นโคตรดี มันสามารถทำให้ผมติดตามเรื่องนี้ไปจนจบตอนได้ ณ เวลาที่ผมลงคลิปนี้ก็อาจจะจบแล้วมั้ง และผมก็โดนเพจในไทยใจดี spoil ไปแล้วด้วย ก็เลย fail นิดๆ แต่ทำอะไรได้ล่ะ เราได้ดูช้า ทำได้แค่บล็อกเพจกันไป คือ spoil ผมก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่แบบเอารูปมันไปไว้สักหน้าหกหน้าเจ็ดได้ไหม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ระบายแค่นี้แหละ มันสนุกจริงๆนะสำหรับ Boonboomger มีเบื่อแค่ part หุ่นยนต์อย่างที่ผมพูดไปย้ำแล้วย้ำอีก คือมันสู้กันตามสูตรเซนไตเกินไปอ่ะ ตอนหนึ่งต้องมีฉากหุ่นยนต์ประมาณห้านาทีนะเอาไว้ขายของเล่น อย่างไรเดอร์มันไม่จำเป็นต้องมีไงแต่มันก็มีซีนพวกแปลงร่างของเล่นใหม่แต่เซนไตมันจำเป็นต้องมีหุ่นยนต์แบบต้องมีอ่ะ คือมันก็เป็นจุดที่แบบไม่ชอบนะแต่มันก็ ต้องมี ผมโทคุริมะหรือลิกมาจากช่อง Sentai Rider โทคุขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายขออภัยด้วยสำหรับเสียงรบกวนที่ผมแก้ไม่ได้หรอก